คลิปนี้นะคะจะพามาส่องค่ะ ใครกันนะส่งจี้สวยๆแบบนี้นะคะ มาให้กับน้องลิซ่า blackpink ค่ะ คุณล่ะคะสงสัยหรือเปล่า ล่าสุดนะคะน้องลิซ่า blackpink ค่ะ ก็เพิ่งจะมาอัปเดตนะคะ ลงใน ไอ จี Story ค่ะ ก็เป็น การสำรวจนะคะ ของขวัญวันเกิดของเธอค่ะ เธอมาโพสต์ลงใน ไอ จี นะคะ ก็เป็นจี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทำให้แอดนะคะสงสัยค่ะว่าใครเอ่ยนะคะ ส่งมาให้เธอค่ะ แน่นอนค่ะว่าน้องก็มีการแท็กถึงนะคะ Makeup Artist ชื่อดังค่ะ ก็คือคุณแมงนั่นเองนะคะ เธอคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำงานร่วมกันกับสาวๆ blackpink นะคะ มาโดยตลอดค่ะ อย่างล่าสุดนะคะที่น้องลิซ่าไปถ่าย Adidas นะคะ เธอก็เป็นช่างแต่งหน้าค่ะ ที่ไปแต่งหน้าให้กับน้องลิซ่านะ อยู่ในทีมงานนั้นด้วยนะคะ ล่าสุดก็แน่นอนค่ะ เพิ่งจะผ่านวันเกิดของน้องลิซ่าไปนะคะ เธอก็คงจะส่งของขวัญมาให้กับน้องลิซ่านะคะ แอดก็เลยเอามาให้ดูนะคะอ่ะเธอหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีสตูดิโอเป็นของตัวเองด้วยนะคะ เอาบรรยากาศที่สตูดิโอของเธอมาให้ดูด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าหรูหราใช้ได้นะคะ ล่าสุดก็รู้สึกว่าเพิ่งจะมีการทำ accessory เอาไว้ห้อยกระเป๋าห้อยมือถืออะไรประมาณนี้ค่ะ ที่บรรยากาศนะคะ ที่ออฟฟิศของเธอค่ะ เอามาให้ดูด้วยนะ เออ ก็ใหญ่โตใช้ได้ค่ะ ดูเหมือนว่าที่เกาหลีจะมีการเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทีมงานของทาง วาย จี เองนะคะ ก็เพิ่งจะมาโพสต์ แล้วก็มีการแท็กถึง วาย จี Official ด้วยนะคะ ว่านี่คือบรรยากาศค่ะ ตามท้องถนนนะคะ ที่จะเดินทางไปถึง วาย จี นะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ จะเป็นภาพของดอกซากุระกำลังบานเลยนะคะ เรียกว่าก็เป็นบรรยากาศที่นะสดชื่นค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้เจนนี่เองก็ออกไปเดินท่องเที่ยวนะคะ ชมดอกซากุระด้วยเหมือนกัน เธอก็ถ่ายรูปนะคะ ลงใน ไอ จี เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็รู้สึกต้นเดือนนะ วันที่หนึ่งมีนาค่ะ โรเซ่เองนะคะ ก็มีการคิดถึงดอกซากุระนะคะ มีการถ่ายรูปภาพนะคะ แล้วก็ลงใน ไอ จี ของเธอด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้สาวๆ blackpink น่าจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะ เอามาเล่าใหม่นะคะ เพราะว่าอย่าง Marie Claire นะคะ ที่เจนนี่ไปถ่ายแบบก็เพิ่งจะมาโพสต์เป็นคลิปนะคะ ที่เจนนี่ขณะขณะทำงานถ่ายแบบของ Marie Claire นะคะ รวมถึงนะคะเพื่อนของโรเซ่ด้วยนะคะ ก็เพิ่งจะเอารูปนะคะ ขณะที่โรเซ่ไปฉลองวันเกิดนะคะ ถ่ายแล้วก็เพิ่งไปโพสต์ลงใน ไอ จี ค่ะ ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะ สาวๆก็คงจะมีทำกิจกรรมเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้รูปหรือภาพออกมาแบบเรียลไทม์นะคะ แต่ยังไงเนี่ยก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวนะคะ แอดจะเอามาอัปเดตให้ทราบแล้วกันนะคะ ก็ล่าสุดค่ะ น้องลิซ่ามีมาอวดของขวัญวันเกิดของเธอนะคะ เป็นสร้อยคอเนาะพร้อมจี้แบบนี้ค่ะ ซึ่งได้มาจาก Makeup Artist นะคะ ช่างแต่งหน้าซึ่งทำงานร่วมกันมาโดยตลอดค่ะอ่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบค่ะ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า